I can't think. What am I supposed What am I supposed to do?
Tänään tultiin yhdessä sienestämään. Today we came for picking some mushroom and chanterelles, also some king boletes. And we got something. And weather is now can say that it's just like a little bit August season.
มา
But anyway,
นี่
we happy time. <laughs>
<laughs> มาเก็บเห็ดอันวันนี้มาอันเช้าอันว่าสิมาปิกนิกพี่น้องเบิ่งแต่ว่าอันมันอันนี้เนาะมันจืนมันจืนภาษาอีสานบ้านเฮามันจืนมาชมวิวชมวิวก่อนเบิ่งพี่น้องหม่องป่าเก็บเห็ดกับอันท่าน้ำโอ้ยวิวงามงามจ้ะพี่น้องวิวงามงามนี่มาเก็บเห็ดกับฝรั่งอังกอร์เด้อพูดอยู่ฝุ่นข้างท่าน้ำพี่น้องเห็นหยังพอเห็นหยังเห็ดแดงแดง
โรแมนติกไปกันตัวนี้
Hapero.
ฮับเปียรอ
Au, mi, mai di, mai di.
ไม่ดีเท่าแล้วมันเท่าอย่าเอาองก็เฮ็ดตัดตีสุดเลยกาเวเลโปยสตากัน
Mennään.
เอ
Mitä ei.
สนุกไหม
Mai, mai.
สนุกไหมองโกม
Nok mai.
เฮาส์กะ
Nok mai, mai. Ja vaimo pakottaa, tulee hetke het. Oi kau. Siinä kau. Mami bak.
บ่มีบักบ่มีแมงแมงไม่มีแมง
Okay.
With butter เห็ดพี่น้องมันเกิด
เบิ่ง
Ei.
นึง Onko hyvä tämä?
Näyttää hienoa.
Vai vanhaแล้ว Vanha vanha เอตะ
เออเต้าแล้ว
เฒ่าแล้วว่าซั่นฝรั่งว่าเบิ่งพี่น้องป๊าดเบิ่งมันเกิดไปนำทางพู้นน่ะไปนำทาง <laughs> จ้าดพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยจ้ะนี่ เนี่ยกำลังงาม นั่นไง อุ้ย อ่อนซ้อน ซ้อนอ่อนซ้อน Herkkutatti ขาวจั๊วะ ป๊าด พี่น้อง เบิ่งดูละจ้ะ อุ้ย งามงาม ได้รุ่นนี้ล่ะ
แม่นหยัง มีตัดติบ่
เนี่ยละเห็ดละเตีย ก็ไม่น่าสนอ Tatti ei.
อ๋อ ดี ดี
Katso, เบิ่งพี่น้อง ดอกบักงามจ้ะ นี่พี่น้อง โอ้ โอ้ เอา กล้องก็พอกล้อง Tatti ใหญ่พี่น้อง ดอกบักงามเลยจ้ะนี่ Tatti. มันเฒ่าแล้ว ว้าวแล้วมาดักๆเอ้ย เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เฒ่า
Okay, we start going home, but
แต่ว่างามโอ้ย
wife she
เฒ่า
so <laughs>
เฒ่าบ่ฮะ
เฒ่าบ่นี่
เฒ่าแล้วพี่น้อง
But can take leg
บ่ บ่เอา
บ่ บ่เอา
บ่เอาโน่นนี่
โอ้ย เฒ่า
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว
เจอกันเมื่อเฒ่า